สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ขาแม่บ้านนะคะพี่นะพบกันเช่นเคยกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะพี่นะ400 บาท 3 องค์ 1,000 นะคะพี่ๆฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะ สนใจนะคะพี่ๆสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยค่ะพี่จ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่ขา add ไลน์กันเข้ามา add ไลน์ไม่เป็นเนาะพี่นะโทรกันเข้ามาพี่เดี๋ยวไปบ้าน add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะนี่เป็นช่องทางสำหรับการติดต่อนะพี่นะขอเน้นย้ำค่ะพี่จ๋า1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะพี่นะถูกอกถูกใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ขาติดต่อกันเข้ามาเนาะพี่เนาะวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันสำหรับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่น้ำหมายเลขที่1ค่ะพี่1เป็นซุ้มกอเก่าไม่ตัดปีกนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ400 บาทนะคะพี่ขาราคาแบ่งปันยามเย็นของเรา400 บาทพบกัน5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะพี่นะหมายเลขที่1เป็นซุ้มกอค่ะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะพี่ขาเป็นซุ้มกอเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่1 400 บาทนะคะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะหมายเลขที่2เป็นชินราชนะคะพี่ขาชินราชพิมพ์แต่งค่ะพี่เป็นพิมพ์แต่งเก่าสวยนะคะพี่นะพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ขาพี่ๆที่ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ ชินราชพิมพ์แต่งพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยจ้ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่นะ400 บาทค่ะพี่3องค์ 1,000 นะพี่นะ ถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ 0849158065 นะคะชินราชพิมพ์แต่งค่ะหมายเลขที่2 400 บาทค่ะ หมายเลขที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่ขาหลวงพ่อดิ่งค่ะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะหลวงพ่อดิ่งเก่าสวยสภาพใช้ค่ะพี่ นี่นะคะเป็นพศ2481ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่ขาห่วงเชื่อมค่ะด้านหลังมีอักขระลายยันนะพี่นะ บอกพศ2481นะคะเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆอยู่ที่400 บาทค่ะหมายเลขที่3เป็นรูปหล่อนะคะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่มาพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาเลี่ยมเก่าสวยเลยค่ะพี่พี่ๆรับไปพร้อมใช้นะคะพี่นะ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋า เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่นะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่ที่400 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมเลี่ยมเก่าสวยนะคะพี่นะ400 บาทค่ะหมายเลขที่5เป็น25พุทธศตวรรษนะคะพี่จ๋ามาพร้อมเลี่ยมนะพี่นะเหรียญ25พุทธศตวรรษค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC เลยที่400 บาท3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่400 บาทนะคะพี่ขาหมายเลขที่6ค่ะ6เป็น25พุทธศตวรรษนะคะพี่ขาองค์นี้เป็นเนื้อดินค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขาอักขระลายยันต์ด้านหลังชัดเจนนะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้เลยพี่อ่ะ25พุทธศตวรรษนะคะพี่ขาองค์นี้เป็นเนื้อดินนะพี่นะ เดี๋ยวเราลองชมเนื้อหาด้านหลังนิดนึงค่ะพี่ ได้ประมาณนี้ค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่ลายยันชัดเจนนะคะพี่ขาพร้อมกันเลี่ยมค่ะพี่เนื้อดินนะพี่น่าแบ่งปันพี่ FC เลยค่ะที่400 บาทค่ะหมายเลข7ค่ะพี่เป็นเหรียญหันข้างเจ้าคุณนอนะคะพี่นะ เก่าสวยนะพี่จ๋าสภาพใช้ค่ะพี่ เหรียญหันข้างเจ้าคุณนอนะคะพี่นะเป็นเหรียญเจ้าคุณนอค่ะพี่ขา2513ค่ะพี่เป็นเหรียญหันข้างนะคะพี่ขา เจ้าคุณนอเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทจ้ะ3องค์ 1,000 นะคะพี่นะถูกอกถูกใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการนะพี่นะอ่ะหมายเลขที่8ค่ะพี่8เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋า มาพร้อมกันเลี่ยมแบบนี้นะพี่นะอ่ะเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่นี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเป็นหล่อปู่สุขพร้อมกันเลี่ยมค่ะพี่ แบบนี้นะคะพี่ขามาแบบนี้ค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC ที่ หมายเลข8 400 บาทนะคะพี่นะหมายเลขที่9เป็นเหรียญรัชกาลที่5นะคะพี่จ๋าเหรียญรัชกาลที่5ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่นะเหรียญรัชกาลที่5นะคะพี่ขา อ่ะด้านหลังเป็นช้างสามเสียนนะพี่นะ นี่นะคะพี่เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ เหรียญรัชกาลที่5หลังช้างสามเสียนค่ะพี่ แบ่งปันเลยนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่400 บาทหมายเลขที่9ค่ะหมายเลขที่10นะพี่นะนี่ค่ะ10เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่เตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาเก่าสวยนะพี่นะเป็นเตารีดพิมพ์สองหน้าค่ะพี่ หลวงปู่ทวดพิมพ์สองหน้านะคะพี่นะ เนื้อหาเก่าๆนะคะแบ่งปันพี่ FC เลยค่ะที่400 บาทนะจ๊ะพี่นะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ เก่าสวยแบบนี้ค่ะแบ่งปันอยู่ที่400บาทเนาะพี่เนาะถูกอกถูกใจนะจ๊ะพี่จ๋า1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการค่ะพี่รบกวนพี่ๆต่อสายทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะหมายเลข11ค่ะเป็นเหรียญรัชกาลที่5ทรงม้าลงยานะพี่นะเหรียญรัชกาลที่5นะคะพี่ขาลงยาพี่เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะพี่นะ เหรียญเนื้อเงินลงยานะคะพี่ขารัชกาลที่5ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นเหรียญลงยาเก่าๆนะคะพี่ขา ลงยาสีเขียวเนื้อเงินนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่แบ่งปันพี่ FC เลยค่ะที่400บาทนะพี่นะอ่ะหมายเลข12เป็นพระวัดปากน้ำค่ะพี่ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ขาวัดปากน้ำค่ะด้านหลังค่ะพี่ขานี่ค่ะ พร้อมการเลี่ยมนะพี่นะเลี่ยมทับไว้นะคะพี่ขามีเป็นการเลี่ยมไว้ค่ะพี่พระวัดปากน้ำ400บาทค่ะหมายเลข13นะคะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อพระเจ้า5พระองค์นะคะพี่นะ หลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาปีพ.ศ. 2459ค่ะพี่ นี่นะคะเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อพิมพ์สี่เหลี่ยมพระเจ้า5พระองค์หลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา เขาบอกว่าเป็นวัดหูกวางนะคะพี่แม่บ้านก็สอบถามเจ้าของเขามาอีกทีค่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาที่400บาทค่ะ หมายเลข14เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาปู่ทิมเสมานะพี่นะ นี่ค่ะพี่เก่าสวยสภาพใช้ค่ะพี่ เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2518นะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาปีพ.ศ. 2518แบบนี้เลยค่ะ นี่นะพี่นะเก่าสวยค่ะพี่ เป็นเหรียญเสมานะคะพี่ขา เสมาหลวงปู่ทิมค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่400บาทหมายเลข14ค่ะ15นะคะพี่ขาเป็นนางพญาค่ะพี่ หมายเลข15นะคะพี่นะเป็นนางพญาค่ะ เนื้อหานะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ นางพญาหมายเลข15ค่ะพี่ นี่นะคะ เก่าๆนะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC นะพี่นะนี่ค่ะ แบ่งปันพี่ FC เลยนะคะพี่ขาที่400 บาทค่ะหมายเลข16นะคะพี่นานี่ค่ะเป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะพี่นะออกวัดหนองอีดุกค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมขอบเลี่ยมเก่าเป็นการเลี่ยมใช้นะพี่นะสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะพี่พร้อมการเลี่ยมเก่าแบ่งปันเลยนะพี่นะหมายเลข16ค่ะแบ่งปันอยู่ที่400บาทค่ะ หมายเลข17เป็นรูปถ่ายนะคะพี่ขารูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะพี่เป็นรูปถ่ายขาวดำพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาด้านหลังเหมือนเป็นปั๊มนะพี่นะปั๊มตรายางแล้วก็ติดจีวรปั๊มตาวัดหรือเปล่าพี่นะมาแบบนี้นะคะพี่ขาอ่ะลงให้ชมแบบนี้นะคะพี่ขา รูปถ่ายหลวงพ่อกวยมีติดจีวรด้านหลังพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่จ๋า400 บาทค่ะ หมายเลขที่18ค่ะพี่เป็นขุนแผนชมตลาดนะพี่นะหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋าด้านหลังมีอักขระลายยันค่ะพี่ ขุนแผนชมตลาดหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าเก่าสวยพร้อมการเลี่ยมนะพี่นะด้านหลังมีลายยันแบบนี้ค่ะพี่สวยๆเลยจ้ะพี่จ๋าพี่ๆรับไปพร้อมใช้นะพี่นะเป็นการเลี่ยมเก่าแบบ โอ้แบบว่าเลี่ยมเก่าแบบลายเลยนะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการแตกลายงาด้านในนะพี่นะอ่ะหมายเลข18แบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋าที่400 บาทค่ะ19ค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่2465นะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อฉุยห่วงเชื่อมค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้ค่ะพี่สำหรับหลวงพ่อฉุยนะ อ่ะแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ๆ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อฉุยห่วงเชื่อมค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่นะอ่ะ400 บาทหมายเลข19ค่ะหมายเลข20ค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะพี่ขา2482ค่ะพี่ เหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่าๆพศลึกนะพี่นะ2482ค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้แบบนี้เลยค่ะ เหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะเก่าสวยเลยค่ะพี่ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่ขาพี่ชมนะพี่นะนี่ค่ะ เก่าๆนะคะพี่ขาสภาพใช้อยู่เนาะแต่รายละเอียดยังคงคมชัดพอมองเห็นอยู่ค่ะ แบ่งปันที่400 บาทนะพี่นะครูบาศรีวิชัยค่ะ21ค่ะพี่ นี่นะพี่จ๋าแม่บ้านก็เห็นแปลกๆดีเขาบอกว่าเป็นซุ้มกอค่ะพี่ นี่นะคะเป็นกลมๆมีกับหน้ากับหลังแบบนี้ค่ะพี่ อ่ะมาแบบนี้นะคะพี่ขานี่เป็นซุ้มกอค่ะพี่จ๋า มี1 2 3 4 องค์นะพี่นะเหมือนรวมกันเป็นรูปวงกลมแล้วก็เจาะรูค่ะพี่รูทะลุนะคะพี่จ๋า นี่เป็นซุ้มกอนะคะพี่ขาแปลกค่ะพี่แม่บ้านเลยลองเอามาให้พี่ได้รับชมกันนะคะพี่ขา แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะพี่ถูกอกถูกใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่นี่เป็นซุ้มกอนะคะพี่ขากลมค่ะพี่จ๋าหมายเลข21 400 บาทค่ะ22พี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่นะนี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่นี่นะคะ นี่ค่ะพี่จ๋าแบบนี้เลยนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ รูปหล่อนะคะพี่ขาหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ แบ่งปันอยู่400บาทนะคะพี่ขาใต้ฐานมีร่องรอยเป็นแบบนี้ค่ะพี่อ่ะ400บาทหมายเลข22ค่ะ23เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะ พ่อเดิมห่วงเชื่อมสภาพใช้ค่ะพี่เหรียญรูปไข่นะคะพี่ขาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่2482ค่ะเก่าสวยนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่จ๋า2482ค่ะแบ่งปันพี่ FC เลยนะพี่นะที่400บาทค่ะถูกอกถูกใจนะจ้าพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้ค่ะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมพศ2482นะคะพี่ขาเก่าสวยพี่วัดหนองโพนะคะพี่นะหมายเลข24ค่ะเป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่นี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขา แบ่งปันพี่ FC เลยจ้ะพี่จ๋าที่400บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจนะจ๊ะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ แม่บ้านนะคะ1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการค่ะพี่ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะอ่ะใต้ฐานนะคะพี่ขาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แบ่งปันพี่ FC เลยนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมหมายเลข24ค่ะแบ่งปันอยู่ที่400บาทค่ะ25ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะพี่นะเก่าสวยแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC เลยค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะพี่ขาเก่าสวยพี่เป็นเหรียญหล่อด้านหลังมีอักขระลายยันต์เนาะพี่เนาะอ่ะ เก่าสวยนะคะแบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋าที่400บาทค่ะหมายเลข26เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่นะท่านอาจารย์เอี่ยมนะคะพี่ขาอ่ะเจ้าของเขาน่าจะเอาไปปิดทองหรืออะไรสักอย่างเนาะพี่น้องมันก็เลยเป็นสีแบบนี้นะคะพี่ขาอ่ะมาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้นะคะพี่นะ เหรียญท่านอาจารย์เอี่ยมนะคะพี่ขา เก่าสวยเลยค่ะพี่ นี่ค่ะเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่านะคะพี่ขา เนื้อหาเก่าๆนะพี่นะอ่ะเก่าสวยแบบนี้ค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC เลยนะคะพี่ขาที่400 บาทเนาะพี่เนาะถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ27นะคะพี่นะเหรียญหลวงปู่รอดนะคะพี่ขาปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองค่ะพี่ พร้อมการเลี่ยมขอบค่ะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะพี่นะ ถูกอกถูกใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะพี่นั่นเหรียญหลวงปู่รอดนะคะพี่ขาวัดทุ่งศรีเมืองแบ่งปัน400 บาท3องค์ 1,000 นะคะพี่นะ หมายเลข28ค่ะพี่เป็นสมเด็จปกโพนะคะพี่ขาสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะพี่นะ ปกโพหลวงพ่อกวยค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยแบบนี้ค่ะพี่เป็นรูปถ่ายขาวดำเก่าๆพร้อมกันเลี่ยมนะคะพี่นะอ่ะสมเด็จปกโพนะคะพี่ขาหลวงพ่อกวยค่ะพี่ด้านหลังเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยเก่าสวยนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะแบ่งปันพี่ๆ FC ได้เลยนะคะพี่ขาที่400บาทค่ะ ถูกอกถูกใจยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่อ่ะหมายเลขที่28เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่จ๋า สมเด็จเก่านะคะพี่นะมาพร้อมกันเลี่ยมค่ะพี่ นี่นะคะอ่ะเก่าสวยค่ะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC เลยนะพี่นะที่400บาทค่ะเลี่ยมไว้นะคะพี่ขาถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่เนื้อหาเก่าๆมีร่องรอยการแตกลายงานะคะพี่ขาสมเด็จเก่าค่ะหมายเลขที่29นะคะพี่นะนี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขารับไปได้เลี่ยมนะพี่นะองค์นี้ค่ะแบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋าเก่าๆ400บาทค่ะหมายเลขที่30นะคะพี่ เป็นสมเด็จปกโพนะคะพี่ขาปกโพหลวงพ่อ ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรนะพี่จ๋านี่เป็นสมเด็จเก่านะพี่นะสมเด็จปกโพค่ะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าสวยค่ะแบ่งปันพี่ FC นะพี่นะแบ่งปันพี่ FC ที่400บาทนะจ๊ะพี่นะอ่ะ3องค์ 1,000ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันเลยค่ะ400บาทนะคะพี่นะถูกอกถูกใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ นี่นะคะพี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลข30 400บาทค่ะ หมายเลข31นะคะพี่นะเก่าๆพร้อมการเลี่ยมขอบค่ะพี่ขานี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลข31จ้ะ400บาทนะคะพี่จ๋า3องค์ 1,000ค่ะพี่ถูกอกถูกใจจ้ะพี่นะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะแม่บ้านนะคะพี่ขา1องค์2องค์ส่งทุกรายการค่ะพี่รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาจ้าอ่ะสมเด็จเก่าหมายเลข31 400บาทค่ะ หมายเลข32นะคะพี่นะนี่ค่ะ เป็นเหรียญเก่านะคะพี่ขาเหรียญเก่าห่วงเชื่อมค่ะพี่2459นะคะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่จ๋าวัดน้อยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อวัดน้อยเนาะพี่เนาะอ่ะเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋าเหรียญวัดน้อยนะคะพี่นะพศ2459นะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะพี่เนื้อหาเก่าๆแบ่งปันพี่ FC เลยนะพี่นะที่400บาทค่ะ3องค์ 1,000นะคะพี่ขาถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะหมายเลขที่33เป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้งนะคะพี่ขา 2483ค่ะพี่พ่อพริ้งห่วงเชื่อมนะคะพี่นะ เก่าสวยสภาพใช้ค่ะพี่สำหรับเหรียญหลวงพ่อพริ้งนะคะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขานี่ค่ะพี่มาแบบนี้นะคะพี่ขาเก่าสวยเลยพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่ขาหลวงพ่อพริ้งห่วงเชื่อมเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่400 บาทนะคะพี่ขา2483เก่าสวยสภาพใช้ค่ะ34นะคะพี่เป็นเต่าหลวงปู่หลิวค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะวัดไร่แตงทองนะคะพี่นะ รุ่นปลดหนี้ค่ะพี่เขาเขียนมาแบบนี้นะพี่นะเหมือนมีร่องรอยการต่อโค้ดด้านบนตรงนี้ค่ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ เต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่นะ นี่ค่ะมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ เก่าสวยแบบนี้ค่ะพี่จ๋าเต่าปู่หลิว400 บาทค่ะ หมายเลข34ค่ะ35เป็นพระยอดขุนพลนะคะพี่คะยอดขุนพลเก่าสวยนะคะพี่หนักๆน่าจะเป็นเนื้อโลหะค่ะพี่พระยอดขุนพลเนื้อโลหะนะคะพี่จ๋า นี่เลยค่ะพี่แดงออกสีแดงๆนะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า ขอเน้นย้ำค่ะพี่1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่แม่บ้านนะคะพี่ขามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีเนาะพี่เนาะนี่เป็นยอดขุนพลหมายเลข35ค่ะพี่จ๋า400 บาทค่ะ36นะคะพี่น่าเป็นพระถ้ำเสือค่ะพี่พิมพ์ใหญ่นะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยพี่พระถ้ำเสือนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาที่400 บาท3องค์ 1,000 ค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่ขาต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ก็นะคะพี่ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะพี่ขากราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ๆ 0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาไลน์แม่บ้านชื่อโรสค่ะพี่สระโอรอเรือสอเสือค่ะติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะวันนี้ก็รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า